ข่มขู่ให้ลาออกหัวหน้านอกคอกทำได้ไหม ท่านทั้งหลายครับ ถ้าหัวหน้าพูดว่า ถ้ายังไม่ลาออก ฉันจะทำให้เธออยู่ไม่เป็นสุข นี่ไม่ใช่คำแนะนำแต่มันคือการข่มขู่และคุณต้องฟังสิ่งนี้ให้จบ กฎหมายแรงงานไทยบอกชัดการลาออกต้องมาจากความสมัครใจของลูกจ้างเท่านั้น ถ้ามีการข่มขู่กดดันหรือบีบบังคับให้ลาออก นั่นเท่ากับการเลิกจ้างแฝง พฤติกรรมที่เข้าข่ายเช่น ขู่ว่าจะย้ายงานแบบไร้เหตุผล หรือ ทำให้ไม่มีงานทำ หรือ ลดตำแหน่งกดดัน หรือพูดจาบั่นทอนให้ลาออกไปเถอะ อยู่ไปก็ไม่มีอนาคต ถ้าคุณเจอแบบนี้อย่าเพิ่งเซ็นใบลาออก เก็บหลักฐานแชทเสียงหรือพยานเอาไว้ แล้วปรึกษาเจ้าหน้าที่แรงงาน คุณอาจมีสิทธิ์ได้รับเงินชดเชยตามกฎหมายได้ ท่านทั้งหลายครับ อย่าปล่อยให้ใครบีบให้คุณเดินออกจากงาน เพราะถ้าการลาออกไม่ได้มาจากความสมัครใจของคุณ มันก็ไม่ใช่การลาออก แต่มันคือการโดนไล่ออกแบบนิ่มๆ จำไว้คุณมีสิทธิ์และกฎหมายอยู่ข้างคุณ ถ้าท่านชอบคลิปนี้ ขอให้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ